สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นการรบกันวันที่ 946 ระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียเราพบว่าสนามรบในยูเครนยังคงมีการปะทะกันอย่างหนักหน่วงกองทัพรัสเซียได้เปิดฉากรุกครั้งใหญ่ในพื้นที่ของเมืองคูเปียนแต่ทว่าก็ล้มเหลวถูกกองทัพยูเครนใช้โดรนแบบกามิกาเซ่โจมตีเสียหายอย่างย่อยยับและข่าวที่ว่าเครื่องบินรบแบบ F-16 ของยูเครนถูกกองทัพรัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธระยะไกลก็พบว่าเป็นแต่เพียงโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียเท่านั้นดังนั้นในวันนี้เราจะไปอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของยูเครนในรายการพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์การรบล่าสุดของยูเครนถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้พวกเขาจะเสียเปรียบกองทัพรัสเซียอยู่มากแต่ว่ากองทัพยูเครนก็พยายามที่จะสู้แบบสุดใจเพื่อที่จะทำการรักษาเมืองโปคอฟเอาไว้ให้ได้ในช่วงนี้เราพบว่ากองทัพรัสเซียไม่ได้บุกเข้ามาทางด้านหน้าเมืองแบบตรงๆซึ่งระยะห่างจากเขตยึดครองของกองทัพรัสเซียไปถึงเมืองโปคอฟก็อยู่ห่างกันประมาณ8กิโลเมตรเช่นเดิมอย่างไรก็ตามเราพบว่ากองทัพรัสเซียมีความคืบหน้าสำหรับการยึดพื้นที่ของยูเครนเพิ่มเล็กน้อยทางด้านล่างโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารได้กล่าวว่ากองทัพรัสเซียน่าจะเลือกทำการตีโอบเมืองโปคอฟมากกว่าที่จะบุกเข้ามาแบบตรงๆดังนั้นในระยะยาวหากว่ายูเครนไม่สามารถเสริมทหารอาวุธหนักและระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลเข้ามาในพื้นที่ได้ยูเครนก็จะมีความยากลำบากเป็นอย่างมากในแนวรบทางด้านทิศตะวันออกครับ ซึ่งตัวที่อันตรายที่สุดสำหรับกองทัพรัสเซียก็คือพวกระเบิดร่อนที่ทิ้งจากอากาศยานนั่นแหละครับยูเครนก็คงต้องใช้ระบบป้องกันภัยอากาศแบบแพทริออตที่มีระยะยิงที่ไกลทำการสอยเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วการตั้งรับของยูเครนก็จะต้องเจอกับปัญหาที่หนักหน่วงส่วนพวกรถถังยานเกราะอันนี้แอดมินคิดว่ายูเครนน่าจะเอาอยู่นะครับคุณผู้ชมด้วยกับดักระเบิดรถถังโดรนแบบ FPV จรวดต่อต้านรถถังและปืนใหญ่สนามครับ ส่วนการรบกันในพื้นที่ทางด้านใต้ของเมืองอัฟดิฟกาซึ่งเป็นปากถุงจุดนี้กองทัพรัสเซียพยายามที่จะปิดล้อมหรือว่าตีตัดหลังทหารยูเครนมานานแล้วแต่ว่าทำไม่สำเร็จการสู้รบกันในปัจจุบันก็มีการปะทะกันอย่างหนักในเมืองวงกลมสีแดงนี้นะครับหากว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดเมืองนี้ได้โอกาสที่ทหารยูเครนจะถูกปิดล้อมก็จะมีสูงขึ้นเรื่อยๆส่วนการรบกันในพื้นที่ของเมื่อวานก็เพราะว่ายูเครนสามารถดักซุ่มโจมตีรถถังของกองทัพรัสเซียได้จำนวน3คันซึ่ง1รถถังในนี้ก็เป็นรถถังแบบ T-72B3 ที่ได้รับการปรับปรุงมาใหม่ ส่วนยานเกราะและรถขนส่งทางการทหารที่ได้รับมาจากจีนก็ถูกทำลายเสียหายไปอีกจำนวนหนึ่งครับโดยกองทัพยูเครนก็ยังคงได้อาศัยโดรนแบบ FPV และปืนใหญ่สนามคอยดักซุ่มทำลายขบวนยานเกราะของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องเพราะว่าในช่วงนี้กองทัพรัสเซียก็พยายามที่จะยึดพื้นที่ของยูเครนให้ได้มากที่สุดก่อนที่ฤดูโคลนตมจะเดินทางมาถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียจะต้องสูญเสียอย่างหนักก็ตามครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงพื้นที่การสู้รบที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งซึ่งเราไม่ค่อยได้พูดถึงกันมากนักและพื้นที่แห่งนั้นก็คือแนวรบที่เมืองคูเปียนนั่นเองครับโดยเมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองสำคัญมีแนวแม่น้ำเป็นปราการธรรมชาติกองทัพรัสเซียพยายามบุกเมืองนี้มานานแล้วเช่นกันแต่ว่าก็บุกไม่เข้าโดยตลอดระยะเวลาเกือบ1เดือนพวกเขามีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจุดนี้ให้คุณผู้ชมสามารถสังเกตจากแผนที่การรบที่แอดมินได้ทำไว้ได้เลยครับ ทั้งนี้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาการโจมตีครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียในทิศทางของเมืองคูเปียนก็ล้มเหลวพวกเขาได้ส่งรถถังยานเกราะและรถขนส่งทางการทหารรวมกันมากกว่า 50 คันเข้ามาโจมตีแนวตั้งรับของยูเครนแต่ว่าก็ถูกนักบินโดรนและปืนใหญ่สนามของยูเครนทำลายและสร้างความเสียหายให้กับขบวนคอนวอยการโจมตีของรัสเซียจำนวนรวมกันมากถึง 40 คันซึ่งก็รวมไปถึงรถถังจำนวน 13 คันและรถรบฐานราบอีกจำนวน 15 คันครับ ต่อมาการรบกันในพื้นที่ของเมืองวเลดาในจุดนี้คาดว่ากองทหารยูเครนอาจจะต้องทำการถอนตัวออกมาในไม่ช้าเพราะว่าถูกกองทัพรัสเซียได้ล้อมเอาไว้เกือบจะทุกทิศทางแล้วและเมืองแห่งนี้ก็ถูกระเบิดร่อนของกองทัพรัสเซียทำลายราบเป็นหน้ากองจนแทบที่จะไม่เหลืออะไรไว้ให้ปกป้องแล้วครับแอดมินก็มองว่าหากรัสเซียยึดวูเลดาได้พวกเขาก็จะไม่ได้อะไรจากเมืองนี้เพราะว่าเมืองมันได้พังหมดแล้วจะอาศัยตึกรามบ้านช่องเอาไว้เป็นที่กำบังก็คงจะไม่สามารถทำได้ซึ่งสภาพของเมืองก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้ล่ะครับมันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 29 กันยายนฐานราบก็เสียชีวิตไป 1,170 นายยานเกราะ 38 คัน รถขนส่งทางการทหาร 84 คัน รถถัง 9 คัน ปืนใหญ่สนาม 62 กระบอก โดรน 93 ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง 1 ระบบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 1 ระบบครับ ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมที่สื่อของรัสเซียได้เคยออกมาเสนอข่าวว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้ขีปนาวุธร่อนยิงโจมตีและสามารถทำลายเครื่องบินรบแบบ F-16 ของกองทัพยูเครนได้นั้นจริงๆแล้วมันเป็นแต่เพียงโฆษณาชวนเชื่อเพราะว่าเหตุการณ์จริงเครื่องบินรบลำดังกล่าวตกจากการฝึกในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 2019 แล้วครับส่วนสถานทูตของรัสเซียในแอฟริกาใต้ที่ได้ออกมาเยาะเย้ยยูเครนว่าเครื่องบินรบแบบ F-16 ของยูเครนไปไหนเสียแล้วตอนนี้ก็น่าแหกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชม ทางการของยูเครนได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยจำนวน 6 ราย จากเหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียได้โจมตีศูนย์การแพทย์ของยูเครนในเมืองซูมี่จำนวน 2 ครั้งติดต่อกัน ตามคำกล่าวอ้างของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของยูเครน โดยการโจมตีครั้งแรกทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 1 ราย และทำให้บางส่วนของศูนย์การแพทย์ได้รับความเสียหาย ในขณะที่ประชาชนกำลังอพยพ กองทัพรัสเซียก็ได้ทำการโจมตีซ้ำส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกจำนวน 5 ราย รวมกันทั้งสิ้นเป็น 6 รายครับ ส่วนกองทัพอากาศยูเครนได้กล่าวว่า พวกเขาสามารถสกัดกั้นโดรนของรัสเซียได้จำนวน 69 ลำ จากทั้งหมดที่กองทัพรัสเซียส่งเข้ามาโจมตีจำนวน 73 ลำ ส่วนขีปนาวุธร่อนพิสัยไกล กองทัพรัสเซียก็ได้ส่งเข้ามาจำนวน 2 ลูก และขีปนาวุธพิสัยไกลธรรมดาอีกจำนวน 2 ลูกครับ อันนี้ก็น่าเห็นใจประชาชนชาวยูเครนมากๆเลยล่ะครับ แม้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะอ้างมาตลอดว่าเป้าหมายการโจมตีของพวกเขามีเพียงแต่เป้าหมายทางการทหารในยูเครนเท่านั้น แต่ว่าผลการโจมตีที่ผ่านมา มันก็เป็นอย่างที่เราได้เห็นนี่แหละครับ ซึ่งเราก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนต่อไปในการต่อสู้กับกองทัพรัสเซีย เพื่อที่สักวันหนึ่ง พวกเขาจะสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียให้พ้นออกไปจากแผ่นดินของยูเครนให้ได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ